สวัสดีครับวันนี้สักนาสั่งก็พามาดูตู้ไบโอโทปนะฮะ ไม่ค่อยได้มา ไม่ใช่อะไรหรอก เพิ่งเอาปลามาใส่เพราะว่าทำแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะไม่ค่อยมีเวลามานั่งดู ก็เห็นมีลูกน้ำแล้วก็เลยเดินไปซื้อนีออนมาใส่นะครับ อ่าตอนการทำตู้ไบโอโทปอย่างที่เราเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องรู้จักนะครับภูมิประเทศนะครับ ลักษณะเอ่อ ลักษณะภูมิประเทศลักษณะชีววิทยาทางภูมิของภูมิภาคนั้นนะของตรงแหล่งนั้นที่เราจะเอามาจำลองนะครับ บางคนก็จะจะเอาปลาชนิดหนึ่งเป็นหลัก บางคนก็เอากว้างๆว่าเป็นประเทศประเทศเดียวกัน แต่ถ้าคนที่รู้ลึกรู้จริงเขาก็จะลงไปถึง ลำธารลำคลองแม่น้ำว่าเนี่ยปลาหรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเนี่ยจะต้องอยู่จากแม่น้ำนั้นลำธารนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคนลึกๆเลยนะแต่บางคนก็จะเอาแค่ว่า เอาของแค่ประเทศนี้ก็พอเอาของ แค่ไหนก็พออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ลงลึกมากนะ อย่าง เอ่ออะไรอะ ไปดูมาก่อนหน้านี้มีคนที่ลงเทวดานาเนกับคาร์ดินันแล้วบอกเป็นไบโอโทปก็มีนะครับ แต่จริงๆก็ ฮะนีออนไล่กัน เพิ่งเคยเจอ อันนี้อันนี้หมักน้ำไว้นะครับหมักใบหูกวางกับขอนเดิมไว้ก็น้ำมันน่าจะ พี เอช มันน่าจะต่ำต่ำอยู่ เออเพราะว่าพวก พวกพวกเนี้ยมันก็น่าจะน่าจะมีฮิวมัสเยอะนะตอนเนี้ยในตู้นี้นะฮะ น่าจะลงอยู่ อย่างผมตอนนี้ถ้า ถ้าจะเอา เป็นหลักเนี่ยคือเอาปลานีออนเนี่ยเป็นหลักนะฮะ เอานีออนเนี่ยเป็นหลัก ในอดีตอย่างเงี้ยเคยทำตู้ปลากิมแรดก็เอาปลากิมแรดเป็นหลักแต่ทีนี้ ปลาที่ได้มานี่คือเขาไปช้อนจากแหล่งเดียวกันมาให้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ความถูกต้องความอะไรมากมายเพราะมันมาจากที่เดียวกันชัวร์ๆแต่รอบนี้มัน รอบนี้มัน จริงๆการกระจายพันธุ์ของนีออนนี่ก็กว้างนะครับ อย่างในเปรูก็ยังพบอย่างในเปรูบราซิลโคลอมเบียอย่างเงี้ย ในโคลอมเบียในแม่น้ำคาเคตาก็เจอ ในเปรูก็ ที่เจอที่แรกเลยน่าจะอิเควโตสนะครับ ก็หลายที่อยู่ในบราซิลก็มีนะฮะ ก็เลยปวดหัวอยู่ตอนนี้เนี่ยว่าจะจะเอายังไงนะฮะ ถ้าเอาแม่น้ำคาเคต้าอย่างเดียว ก็ปวดหัวอีกเหมือนกันนะเพราะว่าไม่รู้จะเอาปลาอะไรมาลงกับมัน หรือก็ ดื้อๆเลยก็เอาปลาที่มาจากโคลอมเบียหรือเปรูก็ยัดๆเข้าไป ก็ได้ แต่มันก็ ก็ไม่ค่อยควรนะ ก็ไม่ควร กำลังคิดอยู่สองจิตสองใจอยู่แต่ว่าเอ่ออยากเลี้ยง filamentosus นะครับ Dicrossus filamentosus อยู่ ก็คงจะต้อง อาจจะเอา เตตราอีกสักชนิดสองชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มันอยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วก็เอาฟิลาเมนมาใส่นะครับ checkerboard cichlid เดี๋ยวให้ ให้นีออนมัน อยู่ไปสักพักก่อนแล้วเราค่อย ค่อยไปเพิ่มปลาอื่นมา ก็ยังเป็นกองแขวนนะครับสัดส่วนภาพจะเพี้ยนๆนิดๆพอเลนส์ macro นะฮะ อันนี้ก็ไฟโหดของเราสว่างดีแท้ แช่ใบ almond leaf นะครับซื้อที่ เอ บี Club ได้เลยนะครับพวกปลาเมซอนชอบ ดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นลูก filamentosus ในในตู้นี้ก็ได้นะ อาจจะนะครับ พวกฟิลาเมนนี่ต้อง พี เอช ต่ำจริงๆนะฮะถึงจะได้ลูก ประสบการณ์จากส่วนตัวที่เคยได้ก็เพราะว่าดินดินกุ้งนะครับทำเป็นตู้กุ้งแล้ว เขาเลี้ยงกุ้งไม่ work เขาก็เลยไปเอาปลาหมอแคระมาปล่อยให้แทน เราก็ หรือเราไปซื้อให้เขาก็ไม่รู้จำไม่ได้นะแล้วมันก็มาออกลูกในตู้ เพราะว่าใช้ดินเอ่อดินซากุระ ดอท คอม นะฮะ ซื้อได้ร้าน เอ พี Club เหมือนกัน นั่นแหละ อันนี้อันนี้เราไม่ได้ลงดินนะแต่เราก็ อืมทั้งไม้ทั้งอะไรอ่ะ คือมันก็คงลงลงมานิดนึงอ่ะนะครับ อาจจะไม่ลงเยอะเท่าดินแต่ก็พอลงมาอยู่ นี่ พวกนีออนนี่เข้ากับไบโอโทปมากเลยเพราะว่า เรืองแสงของเขาเนี่ยมาเรืองแสงเลยนะฮะ มันเรืองแสงเลย สวยเลยนะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นพวกปลาซิวแคระ พวกซิว อะไรอะซิวสามจุด เอ่ออะไรพวกเนี้ยคิดไปคิดมา เลี้ยงกับปลากัดป่าอะไรเงี้ย ถ้าเลี้ยงกับปลากัดป่าต้องไปหาฝามาปิดอีกวุ่นวายนะงั้นเลี้ยงปลาอเมริกาใต้ ดีกว่าเพราะมันไม่กระโดด พวกปลากัดป่านี่สุดๆแห่งความกระโดดเลย กระโดดแล้วกระโดดอีกนะครับ ต้องหาฝามาปิดมันก็จะวุ่นวายนะ เราก็เลยตัดตัดปัญหาชีวิตไม่ต้องหาฝามาปิด เพราะว่าไม้เราขึ้นมาขนาดเนี้ย ทำฝาลำบาก แบบนี้ก็โอเคดี สบายสบาย ไม่ต้องวุ่นวายนะฮะ จริงๆแนวไบโอโทปนี่เป็นแนวที่ดูแลง่ายนะครับ เพราะน้ำมันดำๆแต่หมายถึงว่า เอ่ออะไรนะ ไบโอโทปไม่ใช่เป็นน้องน้ำดำอย่างเดียวนะไอไอไอตู้ลำธารนี่ก็คือไบโอโทปแบบหนึ่งนะครับ คือถ้าท่านไม่ไม่เลี้ยงปลาผีเสื้อกับปลาบูที่มันมั่วประเทศเกินไปอ่ะ นะเนี่ยอันเนี้ยตู้ไบโอโทปแท้ๆเลยนะตู้ลำธารเนี่ยจริงๆแล้วถือเป็นไบโอโทปประเภทหนึ่งเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนหลังเนี่ย เราไปเห็นปลาสีนู้นสีนี้มาใช่ไหมพวกปลาบู เราก็ซื้อซื้อซื้ออัดอัดเข้าไป บางตัวมันก็มาจากคนละประเทศกันบางตัวมันก็เลยมาจากคนละแม่น้ำคนละเกาะกันอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ไบโอโทปแต่ถามว่ารากรากของการที่จัดตู้ลำธารเนี่ยมันก็มาจากการจัดตู้ไบโอโทปเพราะว่า เราต้องการจำลองไงให้มันเหมือนใน ในลำธารธรรมชาติตรงนั้นเพียงแต่หลังๆเนี่ย ปลามันเข้ามาเยอะเห็นแล้วก็อยากได้ไปหมดว่ะตู้ก็มีอยู่ใบเดียว เพราะนั้นยัดมันลงไปในตู้เดียวกันเลยมันตอนหลังมันเลยไม่ค่อยไบโอโทปเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรักษาหลักการว่าคือเราจำลองธรรมชาติตรงจุดจุดนั้นน่ะนะฮะ นะ ถ้าแบบเคร่งๆนะ แต่อันนี้ก็จะพยายามผ่อนผ่อนคลายนิดนึงนะครับไม่ต้องให้มันเคร่งมากนะ ก็ดูว่าตัวไหนที่มันอยู่กับนีออนได้ อยู่ประเทศใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย แม่น้ำข้างๆกันอะไรเงี้ยไม่ต้องให้มันแบบเวอร์เกินไปเพราะว่าบางทีเราก็หาไม่ได้นะ เราก็หาไม่ได้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังคิดอยู่ว่าจะเอาปลาแพะอะไรดี โคลอมเบียปลาแพะอะไรดี นึกก่อนนะเปรูนี่ยังนึกออกแต่โคลอมเบียนี่บางที นึกไม่ออกเลยนึกออกแต่อันตัม อันตัมเอมเพอเรอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เอมเพอเรอร์ไม่เลี้ยงตัวนี้หรอกเล็กไปนะ เอมเพอเรอร์ต้องไปลงตู้ใหญ่ เอาอะไรดีนะ อาจจะเอาพวก red eye tetra นะครับ red eye tetra แล้วก็ปลาแพะ เอ่ออาจจะ อาจจะอะโดฟอยดีไหม เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะจำไม่ได้อะโดฟอยที่ไหนแต่ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ อาจจะพวกจูดี้ปอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจูดี้ปอมพวกนี้แล้วก็ หมอแคะนะ เพียงแค่สี่ห้าสี่ห้าชนิดนี่แหละนะครับ พอละ เลี้ยงแบบสบายๆเปลี่ยนน้ำนิดเดียวนะฮะ แล้วก็เติมพวกใบไม้ลงไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะปลาพวกนี้ไม่ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะ จริงๆเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเมื่อก่อนก็ทำ biotope ประเภทพวกปลากัดป่าเอ่ออะไรนะ จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว อืมพวกปลากัดป่าที่เป็นอมไข่นะผมไม่ถนัดผมไม่ถนัดปลาก่อวอร์ดผมถนัดปลาอมไข่ เพาะปลาหมอก็ยังเพาะปลาหมออมไข่นะฮะปลากัดก็ยังเลี้ยงปลากัดอมไข่นะฮะ อืม นะ Biotope ก็ดีอย่างนะ เอ่อพวกพาราไซต์อะไรพวกโรคเชื้อติดเชื้ออะไรเนี่ยจะน้อยนะฮะเพราะน้ำน้ำสีชาเทนนินมันมีฤทธิ์ ไอ้พวกปรสิตไอ้พวก อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยชอบมากนะฮะ แต่บางแต่ก็ต้องระวังนะปลาปลามาใหม่ต้องกักโรคก่อน คือถ้าปลามันมาแข็งแรงเนี่ยส่วนมากอยู่ในตู้น้ำเทนนินเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยไข้อะไรอยู่แล้วแต่ถ้าปลามันป่วยมาอยู่แล้วมันจะมาลงในเทนนินมันก็ไม่ได้ว่ามันจะหายเลยนะครับมันก็ต้อง ต้องใส่ยาแล้วก็รอเวลาไปเพียงแต่ กับพาราไซต์บางอย่างอย่างเงี้ยอาจจะเร็วกว่าตู้ธรรมดา โรคติดเชื้อบางอย่างอย่างเงี้ยอาจจะเร็วกว่าตู้ธรรมดา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูเป็น กรณีกรณีไปนะ แต่ที่แน่ๆเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเอาปลาแพะอะไรดีนะครับ จริงๆทำไว้ให้เด็กดูนะ คือขี้เกียจจัดตู้แม่น้ำเพราะว่าบางที ตู้แม่น้ำบางทีมันต้องดูแลนิดนึงนะครับต้องดูแลคือถ้าปล่อยบางทีอ่ะปล่อยไปมันก็ บอกไม่ถูกอ่ะมันแล้วแต่แล้วแต่กรณีแล้วแต่ อะไรด้วยแหละบางทีก็ไม่ต้องดูแลอะไรเลยก็งามนะบางทีก็ต้องดูแล ก็ตอบ ไม่รู้จะยังไงอ่ะมันมันก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะเนอะ แต่ถ้าแบบนี้มันดูแลง่ายกว่าเยอะนะครับเยอะมาก ตู้แม่น้ำบางทีแบบ อยู่ดีตะไคร่ ลืมไปว่าให้อาหารปลาเยอะตะไคร่ขึ้น ลืมไปว่าเล็บมือนางตัวเล็กกินไม่ทันอะไรเงี้ยก็มีนะแบบตู้เทวดาที่ตอนนี้อยู่ ตะไคร่บึ้มเลยเพราะว่า คุมตะไคร่ยากเพราะว่าเทวดามันก็กินกุ้งใช่ไหมลงกุ้งไม่ได้ พอลงเล็บมือนาง ไอเราก็กลัวเล็บมือนางไปรื้ออันนู้นอันนี้ก็เราไปเอาตัวเล็กมาลงก็ลำบากนะ ก็เลย ลำบากนิดนึง กำลังคิดอยู่ คิดอยู่ว่าจับเล็บมือนางตัวเล็กออก แล้วก็ไปเอาเล็บมือนางตัวเบลอมาลงไปเลยจบ ดีหรือเปล่าหรือว่าลดน้ำแล้วก็เอา เอ พี ที Fix ค่อยๆหยอดตามจุดตามจุด อืม ต้องดูไป นะครับ แนวนี้ง่ายนะครับถ้าคนที่ไม่มีเวลานะผมแนะนำไบโอโทปตู้ลำธารนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะไฟก็เปิดเปิดอย่างเงี้ย เปิดบ้างไม่เปิดบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ตู้ลำธารต้องเปิดไฟบ่อยต้องเปิดไฟเอาซื้อ timer มาติดไปเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตะไคร่ไม่ขึ้นหินนะครับพวกปลาบูพวกปลาผีเสื้อก็จะลำบากนะ แต่ตู้ลำธารที่บ้านผมนี่ไม่ไม่ได้เป็น biotope นานแล้วแหละนะครับ ไม่เป็น biotope นานแล้วเพราะว่า ปลาบูสารพัด สารพัดที่สารพัดนึกนะฮะ คือคนกิเลสเยอะเนี่ย แนว biotope จะเลี้ยงยาก นิดหนึ่งเพราะว่า มันจะซื้อเรื่อยๆไง คือคือเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นตัวนู้นเราก็อยากได้เห็นตัวนี้เราก็อยากได้ว่ะ เราก็จะซื้อเรื่อยๆพอซื้อเรื่อยๆปุ๊บ บางทีมันก็ข้ามประเทศกันข้ามแม่น้ำกันข้ามนู่นข้ามนี่กันมันก็เลย ไม่เป็น biotope อย่างบางคนนี่ลึกมากนะไปตามหาต้นนั่นต้นนี่มาปลูกด้วยซ้ำก็มีไปเก็บมาจากแหล่งเลยก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำเราก็ทำมาแล้วนะ ทำมาแล้วทำมาแล้ว ตู้ถาด แต่ตอนนี้ ไม่สนแล้วเอาต้นไม้อะไรก็ได้ปลูกๆไปแล้วรำคาญแล้ว จิ้มจิ้มไปให้มันดูสวยดีกว่า นะให้มันรกๆเผื่อปลามันจะเข้าไปไข่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างที่บอก นะ Biotope มันก็มีข้อจำกัดมีอะไรนิดนึงนะครับอยู่ที่ตัวเราแหละว่า บางคนก็เลี้ยงแค่ปลากัดช้อนปลากัดมาแค่นั้นอ่ะเขาก็พอใจของเขาได้แล้วนะ คือความพอใจแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ คือถ้าถ้าเป็นสายที่ต้องซื้อซื้อเรื่อยๆซื้อเพื่อความสนุก ซื้อเพื่อความบันเทิงเงี้ย อาจจะยากนิดนึงนะครับหรืออาจจะต้องหาข้อมูลเยอะนิดนึงนะว่าตัวนั้นตัวนี้อยู่กับตัวไหนในธรรมชาติอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องดูต้องศึกษาเยอะหน่อย นี่แหละ Biotope นะฮะ คือไม่ใช่ว่า จัดมีต้นไม้ มีขอนไม่ได้จัดเป็นไม้น้ำเต็มตัว เหมือนอย่างมีคนพี่ที่รู้จักกันเคยจัดไปประกวดอย่างเงี้ย เออ จัด Biotope จัดปลาหมออเมริกาใต้แต่ใส่อนูเบียสไปคือไม่ได้เพราะอนูเบียสอยู่ในแอฟริกานะฮะ เอ่อปลาหมอจิโอฟาคัสอยู่อเมริกาใต้ก็ไม่ได้นะ แต่มีตู้หนึ่งเคยเจอตู้สวยมาก เดี๋ยวหารูปให้ดูไม่รู้ไม่รู้เจอไหมเดี๋ยวเอาให้ดู เป็นเอมบูนะครับ เอมบู ปักเป้ายักษ์อะปักเป้าที่ตัวใหญ่ที่สุดปักเป้าน้ำจืดอะ อยู่กับพวกอนูเบียสแล้วก็โคงโกเตต้าแล้วก็พวกหนวดปลาหมึกอ่ะอันนี้ได้เพราะว่า มาจากแอฟริกาด้วยกันนะครับ มาจากลุ่มแม่น้ำใกล้ๆกัน ก็พอพอได้อยู่ นะ ก็ต้องดูด้วยแหละนะครับ แต่ถ้าถ้าตัวผมนะเอาง่ายๆนะ Biotope ไม่ต้องไปจัดต้นมงต้นไม้ใส่แม่งหรอก จัดแค่ขอนขอนหรือจะหินก็หินไปเลยจะลำธารหรือจะลากไม้ก็ลากไม้ไปเลยนะแล้วก็ใส่ปลาแค่สองสามชนิดที่มันอยู่ด้วยกันใน ในบริเวณนั้นก็พอแล้วจบ ไม่ต้องไปทำอะไรมันยุ่งยาก นะประมาณนั้นแหละ ก็เราก็เล่าแล้วเนาะว่าตู้ลำธารมันก็แตกออกมาจากอันนี้แหละนะครับ แตกออกมาจาก Biotope นี่แหละนะ แต่ว่าทุกวันนี้ สิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะนะฮะ เราก็ซื้อเติมกันเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ซื้อเติมเรื่อยๆไม่ได้เพราะว่า เซวิเลียแม่งตบตายหมด อยู่ชิบหาย ไม่หรอกพวกแกโตไมซอนมันสู้ มันขี้กลัวกว่าไงมันก็เลยเจอเซวิเลียมา แต่เซวิเลียก็กัดกับเซวิเลียกันเองนะ แต่ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราต้องลองวิธีใช้ใช้วิธีที่ว่าเซวิเลียเป็นเป็นตัวให้มันเยอะๆไปเลยกับหินเยอะๆไปเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่ามันจะได้ผลไหมนะเพราะเราก็ไม่อยากเอาเซวิเลียไปไว้กับตู้แห่งความลับ เพราะมันจะมองไม่เห็น เราก็อยู่อุตส่าห์อยู่ตู้แบบนี้มาตั้งตั้งนานแล้วเนาะ จะไปทิ้งแบบอยู่กับพวกแซโก้อยู่กับพวกอะไรก็ ยังไงยังไงอยู่นะ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ตู้แห่งความลับนี่ถ้าใครที่ดูช็อตนี่ยังไงก็ไม่ใช่ไบโอโทปนะเพราะว่า สหประชาชาติเหลือเกินแม้จะเป็นปลาซิล เหมือนกันก็จริงแต่ตอนนี้สหประชาชาติมาก ทั้งอินเดียทั้ง ไทยมาเล อะไรโอ้ยเต็มไปหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกไงคือมันเห็นแล้วมันอยากได้ตัวนู้นตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ก็อยากลองเลี้ยงตัวนี้ก็อยากเอามาถ่ายรูป ไบโอโทปอะคือบางคนเขาถึงได้ทำไบโอโทปเป็นใบเล็กๆไง เลี้ยงไปแค่อย่างละนี้ได้อย่างละหน่อยแต่จำลองได้หลายๆที่ตั้งเรียงกันไปเลยจบนะ จริงๆถ้ามีที่ก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ สะใจดีนะ โอเค เล็กแทงนี่ก็ถือเป็นไบโอโทปนะครับตู้เล็กแทงนะเอาจริงๆบางคนนี่อาจจะไม่คิดไง คือคือบางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นตู้ปลากัด มีรากไม้มีใบไม้อะไรเงี้ยเลี้ยงปลากัดเลี้ยงปลาหมอแคระ แต่จริงๆเล็กแทงนี่ก็ถือว่าเป็นไบโอโทปนะจ๊ะนะอโลวาน่าถ้าจัดเป็นไบโอโทปก็ได้นะ เอาจริงๆได้หมดนะครับกระเบนก็ยังจัดได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไงต้องไปศึกษาก่อน อะไรอยู่แม่น้ำไหนก็ใครอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้อะไรเงี้ยไปดูกันนะครับ โอเควันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเอา ปลาหมอแคะ นะปลาหมอแคะ เออแล้วก็ใต้ใต้สักนิดสักหน่อยปลาพื้นสักหน่อย อ่าแล้วก็พวกเอ่อ อาจจะเอาพานาเมนต์มาลงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครั้งหน้า กับไบโอโทปอเมซอน จะเปรูหรือจะโคลัมเบียดีกำลังชั่งใจอยู่นะ โอเคไปละครับ